ขอนั่งด้วยสิ
ได้ครับ
เนี่ยไม่ได้กินตั้งนานแล้วเนาะ
น่ากินเนาะอืม
อร่อยอ่ะ
อืมอืมอร่อยมากเลยแหละ
ไม่ได้กินนานมากอ่ะ
อืม
นี่พวกพวกคุณกินของผมหมดได้ไงเนี่ย
กินนิดกินหน่อยแล้วมันจะทำไม
อิ่มหรือยัง
อิ่มแล้วพี่กิฟต์
อิ่มแล้วเราก็ไปสิ อยู่ทำไม
ผมไม่ได้สั่ง
คุณผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาสั่งครับ
เอาแล้ว
ไม่เป็นไรพี่เขาจ่ายให้หมดแล้ว
โหลพี่ Happy Birthday นะ
ฮัลโหล ที่นู่นเป็นยังไงบ้าง
สบายดี ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก แล้วพี่อะเป็นไงบ้าง
ฉันสบายดี นี่ มีเกี๊ยวกินด้วยนะ
ดีแล้วพี่ กินเยอะๆบ้าง ฉันเป็นห่วงพี่นะ เออพี่วันเกิดพี่ปีเนี้ยฉันกับลูกไม่มีโอกาสไปหานะ โควิดมันระบาดหนักเลยอ่ะ พี่ก็ระวังตัวบ้างนะ น้องเลิฟคะมาอวยพรวันเกิดคุณพ่อหน่อยเร็ว วันนี้วันเกิดคุณพ่อนะ
ฮัลโหลพ่อ
<laughs> ลูก เป็นไงบ้าง
Happy Birthday นะคะ ขอให้พ่อร่างกายแข็งแรง จะได้อยู่กับพวกหนูไปนานๆเลย พ่อ พ่อกินอะไรอยู่อ่ะ
พี่ไงลูก
เกี๊ยว อันนี้ อันนี้เกี๊ยวของโปรดพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ลูก
พ่อต้องกินเยอะๆนะ กินเยอะๆเลย คิดถึงพ่อนะคะ รักพ่อนะ พ่อร้องไห้ทำไม แม่คะพ่อร้องไห้อ่ะ
ขอบใจมากลูก เดี๋ยวพ่อจะกินข้าวแล้วนะ พ่อไม่คุยแล้ว ขอบคุณมากครับ
อืม
ครับ คุณครับ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องขอบคุณหรอก ฉันเลี้ยง
คุณลืมกระเป๋า คุณลืมกระเป๋า
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อดีเด่น
明的那道光会越过黑暗，打破一切恐惧，我能找到答案。